สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่วัดบางซ้ายนอกหลวงปู่รอดนะครับอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่นะครับบรรยากาศภายในวัดนะครับ สงบร่มเย็นร่มรื่นมากเลยนะครับผม ซึ่งด้านหน้าวัดนะครับ ก็จะติดกับคลองเจ้าเจ็ดนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะพาทุกคนมากราบสักการะรูปหล่อของหลวงปู่รอด ฐิติโกกันก่อนนะครับ ที่ศาลานะครับผมสามารถร่วมทำบุญกับทางวัดได้ตามกำลังศรัทธานะครับ ต่อมานะครับ เราจะเข้ามากราบสักการะสรีระสังขารของหลวงปู่รอด ฐิติโก หรือพระครูอดุลวุฒิกรกันนะครับ ซึ่งท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์อีกรูปหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็จะไปกันที่ศาลากลางสระบัวนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมากเลยนะครับผม ซึ่งเป็นศาลาที่ตั้งอยู่กลางสระบัวนะครับ ภายในศาลานะครับ ก็จะรู้สึกเย็นสบายนะครับ เพราะว่ามีลมพัดผ่านตลอดเวลานะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ สามารถแวะเข้ามาทำบุญ หรือมากราบสักการะสรีระสังขารของหลวงปู่รอด ฐิติโกกันได้นะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ